สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งตามหาของหายากในป่าเนาะเพิ่น เชื่อกันว่าของนี่เป็นของหายากนั่นก็คือ
ของศักดิ์สิทธิ์
บ่แม่นว่านจักจั่นมื้อนี้ก็ มากับบ่าวละวิธีลาวพ่อแม่พี่น้องนี่จะให้เป็นเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วแหละเพิ่น
ครับ
สิเอาบ่าวคำหลาเลาะ
ขอบคุณมากครับสบายดี
เลาะเที่ยว
รอป่า
เลาะป่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮา สิมาตามหาของศักดิ์สิทธิ์เพิ่นว่าเป็นของดีวิเศษพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เขาก็ต้องเตรียมพร้อมได้พ่อแม่พี่น้องอยู่มุงหลายนะอ่าต้องมีเกิบบอกเกิบบุตรอีหยังข้างแน่ได้พี่น้องเออ
ว่านมหาเสน่ห์ว่าน
เพิ่นว่าว่าน
จักรจันทร์ ให้โชคให้ลาภเนาะ
ว่านจักจั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าสิมีแท้หรือบ่เพราะว่า ได้ยินคนเพิ่นสาเพิ่นลือว่าว่านจักจั่นเนี่ยนะพ่อแม่พี่น้องมันอยู่ในบริเวณเขต อ่าดงใหญ่นี่พ่อแม่พี่น้อง อ่าอันนี้ก็เป็นเขตดงใหญ่กำลังสิฮอดทางเขามันพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ทางนี้ก็มีต้นโพใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เขาก็สิได้เข้าไป เข้าไปไว้ในในป่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเข้าไปในในพุ่นแหละพวก สิเข้าไปทางในในป่า เพราะว่ามัน เป็นป่าหกในพ่อแม่พี่น้องวะ มาละ ไปทางคำลาไปไปเบิ่งทางคำลา
ไปโอเคเราไปเบิ่งกันเลยเนาะจะเป็นยังไง
โอ้
หรือว่าเราพอป่านี่มันก็
นี่ให้พี่น้องเข้าไปในป่าเลย ป่าเลยแต่เพิ่นว่าเพิ่นสิพ่อบ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะเฮาไปตามล่าของหายากว่า เพิ่นว่าเป็นของวัตถุมงคลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นของหายากอันนี้นะแต่ว่า เฮาสิไปล่าเบิ่งเฮาไปตามเบิ่งว่า ไปค้นเบิ่งว่ามันสิมีแท้หรือบ่ต้อง เฮาสิเข้าป่าเลิกป่าดงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งฟังเอาพี่น้องเสียงธรรมชาติ มาเด้อ
นกเสียงหนู
เสียงเอ็ดแอดฮะ
เขามาเจอ นี่ นี่กัน
อ้าว
โอ้นี่คืออ่า
ไม่ยังอ่ะนะ
ต้นเนาะ ดอก
อืม
นี่พี่น้อง
โอ้ขักได้นะขักได้ ไปไปพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน
พอป่าเนาะเจอเนาะ เรียกเออ
อันนี้คือป่าเฮาสิเข้าไปพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเทิง
ไปไปไปเบิ่งไปเบิ่ง มื้อนี้ก็เฮาบ่ได้ใช้ขากล้องใช้หยังได้ เอามือจับเป่าๆไปเลยได้พี่น้องเอ้ย
เขามาเที่ยวป่ามาหา มาหา อ่าว่านสิริมงคลเนาะ ว่านจักรจันทร์เนาะ เครื่องรางของขลัง
โอ้เมื่อกี้นี่เฮาแนมเข้ามา
สิ่งที่มีอิทธิฤทธิ์
มันอยู่ประมาณมุมนู้นเลย
เกี่ยวกับโชคกับลาภเพิ่นว่า
มันอยู่มุมนู้นเลยพ่อ
เห็นชาวบ้านเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเพิ่นได้ไปเพิ่นโอ้เพิ่นถือเลขเนาะเว้ย
เพิ่นว่าเพิ่นว่ามีหวานดีหวานจักจั่นพ่อพี่น้องจังสิ
เพิ่นถือเลข เอ่อจักโตนะ ร้านเพิ่นถือเลขจักโตนะ เพิ่นจะได้ไปใหม่ๆนี่เขากำลังสิมาตามหาว่ามันมีจริงบ่
โอ้ มันถือเลขสามโต
เออเพิ่นถือเลขสามโตพี่น้อง เพิ่นได้ไปแรกๆเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นเอามาไว้เพิ่นถือเลขเนาะ
ป่าฮะ ป่าพี่อันนี้ มาอันมืดตึ๊บคักแท้นี่
พาทุกคนไปเบิ่ง
อืม
เข้ามาเข้ามา
บ่ฮู้ว่าเฮาไปนี่
มาเบิ่งนำกันได้พี่น้องนะ
สิเป็นจังไดเจ้าสิเข้าไปได้บ่เฮ้ย
เขาก็ตามหลังกันในห้างไป
เอาไป เข้ามาพี่น้องเข้ามา กำลังนายหากมา โอ้ เอา ในห่างเจอทางตันแล้วบาด
ป่านี่
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้เฮ้ย
เฮ้ย
เปลี่ยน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 เข้าเข้าบ่ได้เข้าบ่ได้เข้าบ่ได้
เดี๋ยวกัน โอเคถอยก่อนเนาะ
โอ้ถอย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 ไปบ่ได้ หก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 เกิน มานะ ไปไปคือไม่ออก ไปใหม่ไปใหม่ มีทางใหม่บ่มีทางใหม่บ่หาบ่ดู ฮะ เข้าไปตรงนั้นได้บ่
ไปไปไป
อืม
โอ้ใส่เดือนหลาย
อืม
มีการข่าวแล้ว
เออ เบิ่งเบิ่งเออเออท่านน่ะคือสิไข่เนี่ย บูป่าบูดงไปท่านแหละ ไปไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย มือตึ๊บเลยคักขนาด ตาตา
พูดคำว่าเบิ่งให้ฟัง
บุก็เข้าไปเพื่อน
เสียงคน
เอาเลย คือชื่อเสียงคนป่าเนี่ย อู้อู้อู้เนาะ ตาในกลางป่าปานนี้สิ
โอ้หมดเลยน่ากลัวเลย
โอ้
เนี่ย
ไปๆเลย
อยู่ตก
ไม่อยาก ได้จะเห็นนั่นไหม
ไอ้เรื่อง
ตกใจแล้ว
คือเดืองู นะพี่น้อง มามา
ไปไปไปยางยางยางไปยางไป นี่พี่น้องหมดนี่อันตรายครบ อู้ย ป้านนั้นถือไฟใหม่น้ำหอนลวกไอ้
ป่าเนาะควรระวัง
ต้องควรระวังควรระวัง
ควรระวังครับมีพิษเนาะพี่น้องเนาะอ่ะคือหมดเมื่อกี้นี่ก็มีพิษเนาะพี่น้องเนาะ
อืม สัตว์มีพิษ
ตอดคัดได้ เรียกหมดไล่เนาะหมดคันไทยเนาะ
โอ้
เจ๊ชาวบ้านเขาก็หากินเลย
โอ้คนมาหากินเนี่ยเนาะ
ชอบอยู่หากิน
อันนี้ซุ่มกอไผ่พี่เนาะ แต่บุเห็นมีกอไผ่บุเห็นมีหน่อไม้หลายละ ตา
มีตัว
หึ
ตัวใส่เดือนอันนี้
เอา อ่าตัวอุดมสมบูรณ์เลย
อ่าเขาจะหาแบบสิว่าจัง หาไปไหนเนาะ
ไปย่างย่างไปย่างไปไปไปมันมีกกไม้ใหญ่ๆดอกคนว่าแบบนี้ โอ้
นี่พี่น้องเขามาเจอผลไม้ป่าชนิดหนึ่งเราจะกินทุกคนดูเนาะ
เอามันจะกินได้ใช่ป่ะ
โอ้โหมีว่ะ นี่เนาะอุ้ย อันนี้คือองุ่นป่าเนาะพี่น้อง เข้ามา เครือใหญ่ๆพี่น้อง ที่ได้หมากสุกหล่นไปหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ป้าป้าเข้าไปใน
โอเคจะเข้าไปข้างในเนาะ
โอ้ไปไปทางเพื่อนเข้าไปทางไปเลยไปเลย
ไปเลยเนาะ โอเคเข้าไปข้างในเนาะ
ตอนนี้เขาก็มาฮอดป่ามาแล้วพี่เนาะบอน เพิ่นว่าเห็นอัน ว่านจักจั่นนะพ่อพี่น้องเพราะว่า เขาต้อง บ่ให้คนบ่ให้ใส่เสียงดังพ่อพี่น้อง อันนี้ก็มีคนคนเข้ามาเพิ่นมาหากินเลย อืม โอ้ แถวบริเวณนี้นะพี่น้องเอ้ย เพราะเราอยู่แถวบริเวณ กกไม้ใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย ไปมาต่อ อันนั้นอยู่แถวๆโพนพ่อแม่พี่น้อง ใช้ชีวิตจังใด เขาก็บ่เคยเข้ามาจากเถื่อ เขาก็บ่เคยเข้ามาหา บ่ฮู้สิเห็นบ่เห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกันเพราะเพิ่น ก็บ่อยากให้ปากเสียงดังแหน่เพราะ เพิ่นตามเงาไม้ใหญ่แบบนี้แหละ อ่าว่านที่เขาตามหานะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ต้องหาแบบนี้เลยเลยพี่น้อง ต้อง คอยเคลียร์คอยหาไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเพิ่นหาจังใดเฮ็ดจังใด พอเฮากลับมาแบบ เพิ่นว่ายิงเดี่ยวมาเลยนะ เพิ่นว่าอยู่แถวๆห่มก็ว่าเอ้า
มันจะเป็นหญ้าชนิดหนึ่งในบ้านเรานี่
โอ้ ก็หมักเมาแต่คือคือบ่มีหมากว่ะ
เมาใหญ่แล้วนี่
โอ้
เออ
คักอะไรครับบ่มีหมากเลย
เมาใหญ่
อันนี้ต้นหมักเมา โอ้ต้นบักใหญ่เลยนี่
เมาป่า
คักอะไร เมาเมาเมาใหญ่ แต่บ่ฮู้เฮาสิหาเห็นหรือบ่วันนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ว่าอยู่แถวๆต้นไม้ใหญ่ อืม ได้เบิ่งตอนได้ซอกหา พี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ฮู้จุดบ่อนเพิ่นอยู่เนาะ ว่าจะอยู่จุดใดกันแท้ โอ้ โหดู จักหญ้าอิหยังพี่น้องเอ้ยหลายอีหลี อันอันนี้เป็นอันเคินนะ เคินมากมากเนี่ยเขาเออมากมากมากป้องกิวอืม มากป้องกิว นี่พ่อพี่น้อง น่ามันสุกก็สิมีรสชาติหวานๆแต่ตอนนี้กินบ่ได้ ถ้ามันสุกมันจะเป็นหน่วยแดงๆสีแดงพ่อพี่น้อง มันจะเป็นสีแดงแต่ตอนนี้มันบ่สุกมันเป็นสีขาวๆ สีขาวแบบนี้คือเรากินบ่ได้ บาดเนาะ อันนี้คือต้นมะลายเลยอันนี้คือเอิ้นว่าต้น อ่าหมากป้องกิว หรือหมากป้องกิวนะมันเป็นกิวเป็นกิว เป็นป้องเป็นป้อง ป่ะพี่น้องนำหาต่ออีก
อืม
เอาจะถ่ายเอาคอยก็ได้เอา
อ่า
คอยสิว่า สิว่าสิกล้องเอาก็ได้ มาพี่น้องมา
เหี้ย
เอาดีๆเดี๋ยวละ มาพี่น้องจะมาคุดให้เบิ่ง ว่านจั๊กจั่น
เขาก็ เดี๋ยว
ว่ามันสิได้มันมีโตแบบว่าเสียก็มีได้แบบว่า
เขาจะให้
ขุดขึ้นมาแล้วเสีย
ให้ชาวบ้านขุดเนาะ อ๋อ พี่น้อง
นี่พี่น้อง
ตัวใหญ่นี่นี่นี่ว่านตะโอด ว่านตัว
ว่านจั๊กจั่น วันโตด
ใหญ่อีหลีพี่น้อง
นี่
เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่เฮาให้ชาวบ้านเพิ่นขุดเบิ่งเนาะให้เพิ่นขุดเนาะให้เป็นมือกล้องเองว่าที่แต่เพิ่นเป็นมือกล้องให้เฮาโอ้ยคือตัวใหญ่ตัวงามแต่เนาะพี่น้องเนาะ นี่นี่คือเขากวางนี่ป๊อดต้นนี่เนาะ
สีแสกงามค่ะนะ มานมานมานแล้วตัวหนึ่ง
นี่นี่ นี่ชาวบ้านเพิ่นขุดเนาะ เอาเข้ามาก็อันที่เฮาหาแหละเอาบ่มีมือกล้องเฮาเพิ่นมา ขุดให้เฮาเนาะ นี่
มาขุดตัวที่สองเลย
ป๊า ด ขุดตัวที่สองเลยพี่น้องเนาะ คือมันงามแต่พี่น้องสำสร้าง ป๊าดโต นี่นี่
มาเบิ่งตัวที่สองกันเลย
ของตัวที่สองพี่น้อง
ระวังเหยียบ
อืม บ่เหยียบป๊ายุงกับพยุง นี่น้อง ตัวที่สอง ตัวที่สองรุ่นกันรุ่นกันรุ่นรุ่นว่าจะเป็นจังไดนี่คือว่านจั๊กจั่นของแท้พี่น้อง อืมนี่เป็นคุดเลยเนาะ นี่เฮ้ย หาย บีเบิ้งบีเบิ้ง
เออหายหายโตมันอยู่หลุมพุ
ซับซับโต
บ่ได้ได้หันหายแบบนี้ใส่บ้านบ่ได้
โอ้ ซับโตเลยพี่น้อง
ตัวนี้ใช้งานบ่ได้แล้วตัวนี้
เพิ่นใช้งานบ่ได้แล้วเนาะ
อืมที่ว่าเฮาไปบูชาโชคลาภก็บ่ได้
อื
โตแบบมันหลุดออกแต่โตเด้
ม บอกอีหลี
อืมมาขุดเบิ่งตัวหนึ่ง
นี่นี่มาเบิ่งตัวนี้ มารุ่นเบิ่งตัวต่อไปพี่น้อง ฮะให้ใช้เป็นคุดเบิ่ง อ่ะโอ้หกเนาะ ยุงก็หลายนะพี่น้องในป่านี่ เขาเห็นแล้วให้เพิ่นขุดเนาะ นี่ ชาวบ้านขุดทั่วเพิ่นมีอันทักษะในการขุดเพิ่นนะ อย่าซับเอาขุดขุดกว้างๆเอา เออเอออันตรายเออ
เด้
ได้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 พี่น้องได้ได้นี่ งามงามพี่น้องเฮ้ย นี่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  เห็นไหมเนาะ เห็นไหมน้อง ปา
ตัวแม่นะนี่
ตัวแม่พี่น้องนี่ มาหันตัวกวางเป็นตัวผู้เนาะ
อืมตัวผู้ตัวแม่
ตัวตัวเขากวางกินนี่เนาะได้ทั้งตัวผู้ตัวแม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือบ้านจักจั่นพี่น้องเอ้ย เคยเห็นเคยหูเคยเห็นมาก่อนเนาะ
มือตีนมีขบมาเลย
มือมือตีนมีขบเนาะพี่น้องเนาะงามงามพี่น้องนี่ อืมชาวบ้านเพิ่นว่าเพิ่นเคยมาขุดเนาะเขาก็ให้เพิ่นขุดแต่เอาเอาขุดบ่เป็นเนาะพี่น้องงามงามอีหลีหรอพี่น้อง โอเคนะคนนะโอเคที่ไปหาหลอกใหม่อีกเนาะ เนาะ โอเค
ก็อุดก่อนเอ้ย
พอเขาจะหาหลอกเมืองใหม่อีก
ชาโคลาบได้นี่
นี่อันว่านจักจั่นเพื่อโชคโชคลาภบูชาเป็นโชคเป็นลาภเนาะนะ หาเงินหาคำเนาะคุณเนาะ อืม เขาก็จะหาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หาเบิ่งอีกต่อไปเนาะ สุดยอด อืม
ของของสัตว์ต้องเอาอันนั้นใส่กล่องเนาะ
อืม เออนี่เนาะเฮ้ยเลยเฮ้ยเลยเลย
ไม่ใช่
นี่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  นี่นี่
อืม
เมนูงาน
อืม
อ่ะคุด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 เจออีกเลย
เจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้ว
ให้มืออาชีพนี่นี่นี่มืออาชีพไปดิ
นี่นี่งามแท้
นี่นี่ว่าอะไรนี่นี่สองโซ่นี่นี่นี่น้องนะ อ่าโอเคครับ
อาชิมาเบิ่งกันเลยว่ามันสิได้หรือบ่
เอาสิเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
บางทีบางโตก็ตาย
มึงโตกระตายเลยบ่เปื่อยนะ
อืม มันเป็นหนังคนหนึ่งค่ะไปไปบูชาบ่ได้
อืม โอ้พี่น้อง พอได้พอเจอแหละเจอหลายขึ้นหลายขึ้นนะพี่น้องเนาะ
ในขุดเท่านี้มุนนะจะค่อยขุดเอาว่าหัน
อืม นี่นี่พี่น้อง ค่อยๆค่อยๆโอ้สามสามเขางามเลย
บอกโต๊ะนั่นแหละ
งาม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 พี่น้อง นี่นะใจเบิ่ง ป้าพี่น้องนี่ นี่ นี่ อืม บ่ผิดหวังพี่น้องวะ มื้อนี้เอาหาแล้วให้ผู้เชี่ยวชาญขุดนี่ อืมตัวนี้พี่น้อง ออกดอกออกผลงามมาดีล้อพี่น้องนี่ ป้าพี่น้องเอ้ย
หันโตละมีมีเขามันเก้าสี่ละโตละห้าพันบาท
นะเดี๋ยวนี้ไหน
อืม
ป้า ดตัวพี่น้อง
มีเก้ามีเก้าหางเก้าหางขึ้นมา
ป้าดนี่
โตละห้าพันบาท
เพิ่นว่าชาวบ้านเพิ่นว่าเก้าหางขึ้นมา ตัวละห้าพันบาทนะพี่น้องเขาเจอ ถูกดีเลย
ต่อแล้วตัวนี้
นี่นี่ต่อเลยตัวนี้เนาะ
อืม
ต่อเลย นี่ เขาก็บอกเคยเห็นนะพี่น้องพอมาหาก็เจอจริงๆเนาะ เพิ่นได้ยินชาวบ้านผมบอกเรามา มาทุกคนมาเบิ่งมาลุ้นน้ำกันตัวนี้สีงามบ่พี่น้อง มามามา ลุ้นกันเลยอู้หัดมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้เนาะเนาะเนาะ ชาวบ้านเมืองกับมาแม่งคุดเนาะ นี่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นไปลุ้นไป เพิ่นก็สิงัดออกมาเนาะพี่น้อง นี่ ป้าพี่น้องเนาะ ป้าตัวนี้งามเลยน้อง
ใช้บ่ได้แล้วบ่มีตู้
เอ้าหายหายหาย ตัวขาดตัวขาดนี่นี่ เดี๋ยวเออตัวบักใหญ่ขาด นี่นี่นี่น้ำนี่ ขาดน้อง
เออขาดแล้วใช้งานบ่ได้
หัวขาดตัวใหญ่ อืมเสียดาย ฮะ
นี่นี่นี่
เออนี่
ขาดแล้วใส่บ่ได้
ใช่บ่ได้พี่น้องตัวนั้นทิ้งเนาะทิ้งไปเนาะ
อืมได้หิมแล้วมันอยู่กับห้างมันยากเออตัวนี้เขาหักเลยเว้ย
ทิ้งไป อืม นี่นี่ตัวนี้เขางามเลย
เขางามมาเลย
นี่นี่นี่ต้นนี้อยู่นี่นี่
มันจะถอยกับเลื่อนคนจะขุดเบื้องนะ
อืม เกือบเหยีย โอเคเนาะพี่น้องหลายโตพี่น้อง ถิ่มน้ำสองโตเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ไปแล้วอันนี้ยัง
บออันมันตึกนะ เบิ่งเนาะ อืม เขาบอกกล้าขุด เพราะว่าอย่ามันเพขึ้นมาทีเนาะ
เพราะมันมีตัวห้าอะไร ทิมลายโตบางทางก็ได้
นี่ นี่จะขุดเลยเมื่อคอยจะขุดมา ไม่ลองคอยคอยลองขุดมาคอยเช็ดแบบปานี่มา เขาฉีกลองขุดเองนะพี่น้องเนาะ นะ เขาจะขุดแบบเบาๆมือเนาะพี่น้องเนาะ เขาจะขุดชุนี่เนาะเสียไปแต่พี่เนาะ เออมันมีห่างไว้
มามาเบิ่งกันเลยว่ามันสีงามหรือบ่งามพะนะเพื่อนมาหาเจ้าคุดแล้วบ่น่ะ
เออดิเงินนะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ
พออยากบูชากระทักมาหาบ่าวพรกับ
อัน บอลาวิธีลาว
วิธีเวลาเออ
เด้อพี่น้องเด้อ
บูชาโชคลาภเงินทองลำ
เขาจะขวดให้เบิ่งเด้อเออนี่นี่นี่พี่น้องนี่
ไหลเข้ามา
เฮ้ยมีหมดนะพี่น้อง
ระวังหมดกัดจะเด้อ
เขาจะเอาแบบว่า สวยๆงามๆเลยพี่น้อง รอบนี้จะเวทขาดเนาะ
เดี๋ยวเจ้าเขียวออกมาละตัวมันไอ้
ฮะ
เจ้าเห็นนะตัวมัน เออตัวนั่นแหละอันนั้นตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งคนละตัว
เนี่ยสองผัวเมียอยู่นำกันเอาขุดเบิ่งอีกตัวหนึ่ง
เป็นสองคู่สองคู่เนาะ
อืม
นั่นนะ ว่าที่เออนี่นี่ มันอยู่ยากไหม ว่าที่ตัวนี้ ตายล้มเหลวแล้วค่ะ
เขามันงามเลยได้ตัวนี้
ไม่ใช่ได้
บอมเขาว่าหันได้คู่ผัวเมียนะคักอยู่บอนเดียวกัน
นี่นะ
อืม
นี่ก็ได้นี่ก็ยังได้อยู่นี่นี่เขาบริขาดได้นี่
อืม
โอ้โหเมียตัวนี้ มาเบิ่งทุกคนทุกคน ที่นี่พลาดไปเลยโอ้ดึงได้คุณ
หมดกระไรแท้
มันค่าไหมเนาะพี่น้องเนาะเออหมดเลยโคตรสุดยอดเลย เอ๊ะ
ๆ
หมดน้อง
โอ้ยหมดกัด
เดี๋ยว หมดมีไรไหม
<laughs>
หมดแล้วนี่
มันกัดเจ็บได้หมดเลยเลย
หมดพี่น้อง
มือกล้องมือใหม่เด้อจับกล้องก็บบับบับ อ่ะมาขอขุดออกมา
โอ้ยไม่ได้พี่น้องหมดหมดหมด หมดพี่น้องหมด
หักออกเอาตี
นี่ต้นนั่นเหรอดัก
อืม
มันเจิด
เจิดคืนมาแหละ
ก็
เบิ้ง
เสียดายพี่น้อง แต่ยังได้อยู่หนวด เออไม่ตะอดใหญ่เนาะ
บ่ได้นี่ตายแล้วนี่
ตายเลยนะ
มันเป็นอะไรที่เขามาตายแล้ว ขันยังใหม่งามๆหัน ได้
อืม โอ้ยโอ้ย บ่ได้
ขุดเอาขุดเอาหมดกัดเพิ่น
เสียหายพี่น้องเสียหายสามตัว
ข้ออะไรฮะเวลาเสีย
เสียหายหลายพี่น้อง
หมดเด้อในตีนอ่ะ
อืมเสียหายน้องไปสิเนาะ โอ้ ทุกคน เสียหายนี่เสียได้เลยเหรอ ยังเป็นเขากวางอยู่ อืม อืม แข็งเนาะ คักกะลี อืมจักจันใหญ่ตัวนี้ฮะ มีตะโอด
อืมของคนให้งาม
นี่ใช่ใช่ ให้เบิ่งนี่นี่นี่เดี๋ยวคอยเบิ่งน้ำเลย ป๊าด
มันเป็นสีเขางามเลย
นี่พี่น้องนี่ ป๊าดนี่เขากวางตัวนี้
เด้
สุดยอดตัวงาม
ตัวแม่มันนี่
ตัวแม่เนาะโอ้ยนี่นี่ ของแท้พี่น้อง
หักกับ
ฮะ
ก็ยังมีอยู่ได้เขาอันนี้
โอ้ ตัวคู่ตัวคู่
อู้คู่ผัวเมีย
คู่คู่คู่เนี่ยเจ้าก็ได้ได้คู่ผู้เมีย
หักมาตายแล้วนี่ตัวนี้ตายแล้ว
คู่ผู้เมีย
ตัวผู้ตายแล้ว
ตัวผู้ตาย
ตัวเมียเขาลายนี่
ตัวเมียเขาร้ายพี่น้อง ตัวผู้ตาย
ตายซื่อๆนี่เออแต่เสียดาย
นี่เนาะพี่น้องเนาะ
อะไรสิจับกล่อง
โอ้คัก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 พี่น้อง
เห็นมันหักกระพุนมาดิ
ก็โทษพี่น้อง พอสิได้เราถือไว้ไว้เนาะตัวนี้สองตัวที่ตาย โอเคพี่น้องหาต่อ
มันเป็นคือดอกพุด
เออเนาะ พี่น้อง ปัดเห็นกะเห็นเลยเลยเนาะเห็นลายขึ้นมาแล้ว
อืมขุดหาเจอตัวนี้แหละ อืมเห็นเห็น ได้จะโตเลยจ้ะ เขามองอันนั้นเขาก็ได้สามตัวเล่นมันมันโดน
เออหลุดออกเนาะ
มันออกมันไม่ได้
หาเบิ่งพี่น้องหาเบิ่ง แถวนี้มันอาจจะมีกับเป็นได้เนาะ บางทีอาจจะบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันอยู่ในป่าแบบ แบบว่าเอาขึ้นยากรากไม้เนาะพี่น้องเนาะ จะมีหากไม้เนาะ มันเห็นแบบ มันขาดออกจากโตมันเนาะ
เพราะว่าเอาไม้จิ้มฟันพอแงะออกดินกันนะ
นะ โอ้พี่น้อง ป่าเนี่ยสุดยอดเนาะ มีของขลังเนาะ ครับใกล้แล้วนะ กดลงไปลึกๆนะ เบิ่งเลยพี่น้องเบิ่งเลย แล้วก็เคี่ยวเนาะ มันหักไหมมันหลาย หักไหมและเสียหักไหมเนาะ ดูหักออก
อืมยุงก็หลาย
ยุ่งไปยุ่งพี่น้อง พอแล้ว อืม ไม่ใช่เดือนนะเออนี่ โอ้ย ได้ได้ได้ เตะบุรีบุรีได้ตัวนี้ งามไหมพี่น้องเฮ้ย งามนี้เนาะ
จักโตนะ
สอง
เออสี่งามมันสองโตนะ
จังหวะ นี่ ทำแล้วจะหักไม้หรือเปล่า ขู่ยักนี่ โอ้ย อุ๊บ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 
เออจับ ตัวเดียว
พี่น้อง น้ำมันนี้เนาะ นี่ ประมวลผลไหนบ้าง ป้าพี่น้องเลย แตกกระจาย ก็ต้องคอยระมัดระวังพี่น้อง ยังขาดพี่น้อง ยังขาด
อืมงามเลย
น้ำมันนี้ดิ
ฉันได้ฉันหนึ่งก็ยาแล้ว เอาไว้เคลียร์มือเพื่อนปุ่น ไม่จิ้มแขวเคลียร์เขาอ่ะ
นะ
อืม
โอเค
โอ้ย
โอเคพี่น้องนี่ นี่นี่เราจะหาต่อไปเลยพี่น้องป้าดตุ่นพี่น้องเลย ถึงยอดป่ะ สอง สี่หก แปดสิบสิบสองยอดน้อง โอเคโอเค